รีวิว Yamaha Fino นะครับ รถปี 12 นะครับ หัวฉีดเกแยกนะครับคันนี้ ชุดสียังดูดีนะครับ ชุดสีพอใช้นะครับ มีริ้วรอยการใช้งานทั่วไปนะครับ มาวิ่งไป 26,000 นะครับ ราคารถคันนี้ก็ไม่แพงนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ อยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องไม่ดังแน่นอนนะครับ เดินเบาเรียบๆนะครับ มีท่อนะครับ ที่ดังขึ้นมานิดนึงนะครับ ปลายน่าจะผุนะครับ รถผู้หญิงใช้นะครับ รถชื่อผู้หญิงนะครับ ซื้อจากเจ้าของเหมือนกันคันนี้นะครับ ระบบไฟต่ำน่าจะขาดนะครับคันนี้ หมื่นต้นๆนะครับ หาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ 0851094650 นะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีค่าส่งมีหน้าร้านนะครับ มั่นใจได้ครับ ซื้อได้รถแน่นอน ขอบคุณครับ